สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ความคิดดี วันนี้เรามาพูดถึงของใกล้ตัวอีกหนึ่งอย่าง ที่หลายคนอาจเคยเห็นบ่อยตามตลาด แต่ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์มากแค่ไหน นั่นก็คือ ไข่เป็ดครับ
ใช่เลยค่ะ ไข่เป็ดถือเป็นอีกแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูง หาง่าย ราคาประหยัด และมีสารอาหารเยอะไม่แพ้ไข่ไก่เลยนะคะ บางด้านยังมีมากกว่าไข่ไก่ด้วยซ้ำ หนึ่ง. โปรตีนสูง ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ไข่เป็ดหนึ่งฟองมีโปรตีนประมาณ เก้า กรัม ซึ่งมากกว่าไข่ไก่เล็กน้อย ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และให้พลังงานได้ดีครับ
เหมาะกับคนออกกำลังกาย หรือผู้สูงอายุที่ต้องการคงมวลกล้ามเนื้อไว้ เพราะโปรตีนในไข่เป็นชนิดที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายมากค่ะ
สอง. บำรุงสมองและระบบประสาท ในไข่เป็ดมีโคลีน ซึ่งเป็นสารสำคัญต่อการพัฒนาและบำรุงสมอง โดยเฉพาะในวัยเด็กและผู้ใหญ่ที่ทำงานเกี่ยวกับความจำเยอะๆครับ
โคลีนยังมีบทบาทในการสร้างเซลล์สมองและสารสื่อประสาท มีความสำคัญต่ออารมณ์และการตัดสินใจด้วยนะคะ
สาม. ดีต่อสายตา ในไข่เป็ดมีสารลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยถนอมดวงตา ลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุครับ
ใครที่ใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆ จ้องหน้าจอนานๆ นี่คือสิ่งที่คุณควรได้รับค่ะ
สี่. มีแร่ธาตุจำเป็นมากมาย ในไข่เป็ดมีแคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก สังกะสี และวิตามิน A D E ซึ่งดีต่อระบบกระดูก ภูมิคุ้มกันและผิวพรรณครับ
โดยเฉพาะวิตามินดีที่พบมากในไข่แดง ช่วยดูดซึมแคลเซียม เสริมกระดูกให้แข็งแรง เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้ออกแดดเลยค่ะ
ถึงจะดี แต่ไข่เป็ดก็มีคอเลสเตอรอลสูงกว่าไข่ไก่เล็กน้อยนะครับ ผู้ที่มีปัญหาไขมันในเลือดควรกินอย่างพอดี ประมาณ สองถึงสาม ฟองต่อสัปดาห์กำลังเหมาะ
และควรกินแบบปรุงสุกเท่านั้นนะคะ เช่น ต้ม ไข่ดาว น้ำ ไข่เจียวแบบใช้น้ำมันน้อย เลี่ยงไข่ดิบ เพราะอาจมีแบคทีเรีย และทำให้ร่างกายดูดซึมไบโอตินได้น้อยลงค่ะ
ไข่เป็ดคือของดีบ้านๆที่คุณค่าทางโภชนาการไม่น้อยหน้าใคร โปรตีนสูง เสริมสมอง บำรุงสายตา และดูแลร่างกายได้ครบในฟองเดียว
ใครที่เบื่อไข่ไก่ ลองเปลี่ยนมาเป็นไข่เป็ดดูค่ะ อาจได้สารอาหารที่คุณยังขาดอยู่ แต่อย่าลืมกินในปริมาณพอดี เพื่อสุขภาพที่สมดุลนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง ความคิดดี ที่จะช่วยให้ทุกคนสุขภาพดีขึ้นทุกวันครับ